เอฟ ซี คนไหนสนใจก็
ตักเชียงเข้ามา
F F เลยนะครับ F F แล้วก็พิมพ์ว่า
ไปแล้วไปแล้ว เอาหามมัน มามา
เอาสวัสดีทุกคนมือนี้เขาก็ เอาพบกับช่องกระซาง channel กับรายการ ฮอดมาน้อยญี่ปุ่น มือนี้เขา หากิน ง่ายๆสไตล์ คนอีสานในญี่ปุ่น มือนี้มากับ เซียนแหนะครับเซียนแห โต้ห่วยหลวง นิ่งนิ่งน้องหันนะครับนิ่งนิ่งน้องหัน อันนี้ติดติดไฟหามเลยนี่ ลักป่าเขา บอกเอาบ้านมึงเมียงก่อน โอ้ยออฟน้ำเปล่าครับออฟน้ำเปล่าเสียนแหครับ อะไรก็
ลักปลาลักยามไส้เขาบ่พ่อเหยียบไส้เขาอยู่
ยังใส่ไปอีกวะ ตำตำโคราชครับนี่เสียนเสียนแห
น้ำมูลน้ำมูล
น้ำมูลครับเสียนแหน้ำมูลครับตัวจริงเสียงจริงเลยมือนี้นะครับต้องมีผลงานครับ
โอ้ ทะเลเลยบ่
โอ้สวยงามครับสวยงาม
โมเมนทางจอดเรือเขาบ่
บรรยากาศสวยงามครับสวยงามจริงครับ ตอนเช้าตีห้าญี่ปุ่นนะครับตอนนี้ บรรยากาศสวย อาทิตย์กำลังจะขึ้น อากาศดีมากครับตอนนี้ อันนี้ต้องมีผลงานครับไม่มีผลงานไม่กลับวันนี้ กับช่องกระซาง channel ของเรานะครับ
อันนี้มาทาน วนขวากลับ ยูเทิร์น
ข้าวบาเล่นะครับวันนี้ อันนี้หมายอยู่ที่ทุ่งข้าวบาเล่อันสวยงาม ดูผลงานกันครับ นี่ครับตอมโคราชครับมือแหครับ
เฮ้ยวัชระซื้อยัง
อันนี้ขังไว้แล้วครับขังไว้แล้วอยู่ในนี้อยู่ในนี้
วิชัยเวช
อยู่ในนี้มีอย่างน้อย
แจ็คแจ็ค
ผลงานนักกระโดด
มีอย่างน้อยเป็น
เอาเร็ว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 สิเบิ่งผลงานแล้ว
วัชระเขียนมาในวัชระนี่
อย่างน้อยมีกี่ตัวต้อมกี่ตัว มั่นใจกี่ตัวสองตัว
อยู่ยัง เอ
อย่างต่ำกว่าสอง
อย่างต่ำมีสองตัวครับ
เห็นแล้วเห็นแล้วโอเค
ไซโล
ไอ้ดึงดึงแหมุนมันลงน่ะแหมันเปิดน่ะ
ไซโลนะ มากับทีมงานครับวันนี้
ไม่ใช่หนิงมาเคลียร์แหลงนู่นน่ะ
พอแล้วพอแล้ว
โตห้วยใหญ่โตห้วยใหญ่นะโตห้วยใหญ่
อ่าครับ สวัสดีครับ เช้านี้โอโยโกไซมัส
นี่ไงอย่างนี้
โตห้วยใหญ่
ดึง
อ่ะ
ดึงลองหลัง
ต้อมลำตะคว้างครับนิ่งน้องหันมือนี่
นี่ครับพาน พานลำตะคองครับ
ดึงจะไปดึงตรงดึงจักลากเขาก่อน
นี่ก็พาน
ดึงลากลากอย่างมาไม่ต้อง
พานห้วยหลวงครับ นี่ก็พานหนองหานครับมาด้วยกันสามสี่พานครับวันนี้ครับ
มาเบิ่งกันครับ มาเบิ่งกันครับ ตรงนี้ตรงนี้มีไซส์อ่ะ ใช้โลได้นะ
นี่พานหนองประจักษ์ครับ
รวบมึงเอาตามอีก
ใช่ครับ
รวบมึง
เสียนู้น้องประจักษ์
หนองประจักษ์ครับ
เสียนู้น้องประจักษ์ครับ
จอดกล้องยืมครับจอดกล้องยืม
แล้วก็ยืม
ในสุดในอัดวิดีโอ
วันนี้ได้แน่วันนี้ มีไซส์ เอาขึ้นมาพี่ต้อม พี่ดูแล้วเนี่ย
คือบตึกทั้งหมดเลย
หลุดเลยวะ
เอานี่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 ครับคนทุกคนดูทุกคนดูครับทุกคนดูครับ
เออ
ปลาปลาปลาชัว
นิ่งมากครับนิ่งครับพานลำตะคองครับ
ชัวครับ
ฝีมือหาปลานี่ประสบการณ์ไม่ต้องพูดถึงครับ
ใช่ใช่
ตลาดครับ
เอาโห ใส่โลครับยกเลยครับโอ้ยกเลยครับ
มีสาม
วาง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 หมอวาง
ใหญ่บิ๊กบิ๊กครับโอ้โหวันนี้ครับใส่ใหญ่ๆโอ้ขี้ตมครับ
มีสอง
ใช้โลนะใช้โลนะทุกคนใช้โลนะ
ไม่อันนี้ปลาขาวตัวนี้นี่ปลานิ่นสองตัว
เออเอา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 หมด
เอาหมดครับเอาหมด
ปลานิ่นสองครับ
เอามาล่างมาล่าง
สุดยอดจริงครับ
ใช้สองครับใช้สอง
ล่างล่างเอามาล่างมาล่างน้ำเดี๋ยวมันบอกดอก
ทำทึ่งมาหลังไหนไม่ได้ปะ
บอกเอาลงมาล่างมันบ่หลุดเขาดอก
ครับโตห้วยใหญ่บอกเอาลงมาล่าง
ปลากางเกง
ฮะ
เออที่จมว่าหามาหาเวียกนะฮะ
โอเคโอเค
โอ้ยชู
ได้งานครับได้งานดูหน้า
ถุงมันหนาว่าถุง
นี่นิ้งน้องหัน
ครับจับมือครับจับมือครับ
มีงานครับ
สุดยอดครับสุดยอดครับ
ผลงานผลงาน
วันน่ะเบิ่งพูดขาแตกวัน
ดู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 คนดูโอ้ดูคนดูคนดูคนดูมือผม
สุดยอดครับ
ทุกคนดูมือผมโอ้โห
ตอนนี้
เล็กไปเลยครับ
สุดยอดสุดยอดทุกคน
นี่คือปลาอะไรเนี่ย
สุดยอดครับทุกคนสุดยอด
วันนี้ใส่ สองโลป่ะ
น่าจะโลได้นะพี่ต้อมโลหนึ่งโลนึง
โลกว่า โลกว่า
โลหนึ่งจากประสบการณ์อันน้อยนิดของผมแล้วโลหนึ่ง
นี่
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
กล้องยืมครับ
ครับ
อย่าฟังอย่าฟังเดี๋ยวเดี๋ยวชิไล่แหให้
ก่อนเมื่อก่อนขโมยปลาน้องประจักษ์ ขโมยปลาปลาปลาดุกน้องประจักษ์ครับ กับเพื่อน
ไม่อยากไม่อยากจับโชว์เลยปลาเนี่ย
ไล่น้องใสครับไล่น้องใส
ปล่อย
อย่าเลย
หลุด
ดูดจนแล้วลงน้ำเลยเด้อจน
ถุงคือบางแต่ว่า
เออ
เอาให้ออกมาเถอะนะ
ถุงถุงถุงใส่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียรุดมันเสียไข่นะ
นี่ครับโอ้ยไซส์สวยครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมียนะครับ ตัวเมีย มีไข่ด้วย
เครื่องค้างหมดเลย
มีไข่มีไข่
อมลูกมันไม่หรือเปล่า
มันไปอยู่เฮียสักไกลจะมาอยู่ใกล้
จังหวะกลับนี่ทำใจอยู่
เฮ้ยมันมีตรงนั้น
เขาไปต่อยอีกต่อย
ไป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 บังใกล้ๆนะมันไล่ยากเลย
ไรไก่
มันเมื่อย
มัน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 หมุนกับเพื่อน
ไม่พี่ว่ามันอยู่ตรงนี้แหละเนี่ยมันอยู่แค่ตรงเนี้ย วันนี้มันนอนเนี่ย
เอาไปใกล้
บัวมันเรียนมา
มันมัน
โอ้วังข่อยยางมานั่นบ่ธรรมดาเลยวังสี่หาแม่หมดเลย
เหรอ นี่นี่ครับคนดูหมายคนดู
เห็นแล้วครับ
โอ้โห
หมาย คนดูหมายครับพ่อเอมี่เอาดูโชว์โชว์หน่อยจานจานโชว์หน่อย
ปล่อยลงอีกให้ด้วยเจ้า
ใหญ่กว่าปลาก็หำพันแล้วครับนี่ครับ
โชว์หน่อย
เอาพ่อพ่อแล้ว
โอ้โห
ว่าเป็นปลาไหลไว้นุ่ม
เอาสลัดหน่อย นี่แหสั่งตรงมาจากไทยเลยครับ
โอ้ยเบิ่งเร็วโอ้ยหากี่มังไง
แหสิบศอกครับ
ก็ใส่ก็ว่าคือว่ามี
พันหนึ่งค่าส่งค่าส่งสามพันครับ
ก็ไม่มีถุงดำ เอาถุงดำมาใส่นะ
ทีมงานคุณภาพครับ
วันนี้วันนี้เรามี
ไปเอาอันไปเอาถุง
เบิ่งละแข้งลูก
มี
โอ้ขาด
ยิ้มเลย
มีถุงซ้อนปะ
มันขาดแล้วดิ
ต้นทุนต้นทุนอยู่ที่สี่พันนะวันเนี้ย
เอามีมีถุงดำปะ
ต้อง มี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 
เอาถุงดำมาใส่แล้วมันขาดหรอ
เออน่าจะไม่ไหวว่ะอาจารย์น่าจะขาดอ่ะ
ไม่ได้นี่ไม่ได้นี่
อาจารย์ไม่ไม่รอดไม่รอด
มันหลุดนี่นี่ยัง
ประมาณประมาณกี่โล
เย็นไปดิ
สามสามโลต้น
ประมาณ เนาะ น่ามีสามนะ
ประมาณ
เรามี
เออประมาณสาม
น่ามี น่าจะมีสาม
จากแขนโบราณมาพร้อม
ไม่เกินนี้
น่าจะมีสาม
แต่เรียกตัวนะ
มีบาดเจ็บบาดเจ็บเล็กน้อยครับวันนี้มีบาดเจ็บ
มีเรื่องเล็กน้อย
บาดเจ็บเล็กน้อยครับวันนี้มาเจอแรงแล้ววันนี้ ปลาวันนี้ยังก็เลี้ยงไว้ครับ แหเดียวทุกคนแหเดียวครับวันนี้โอ้โห ดูไซส์ดูไซส์แดงๆครับไซส์นี้ ปลานิลนะครับต้นตำรับเลยที่ญี่ปุ่นครับวันนี้ ต้นตำรับที่ญี่ปุ่นครับมาแล้วสองตัว กับปลา
ถึงได้ตัวคนเบิ่งก็ถึงง่ายเนาะ
ปลาปลาอะไรวะอาจารย์ นี่ปลาตะเพียนเนาะ
ปลาตะเพียน
ตะเพียนตะเพียนอีกตัวหนึ่ง
ไม่ใช่ นวลจันทร์นะ
ปลาตะเพียนไม่ไม่นวลจันทร์จะเป็น
จะเข้าไปข้างหน้าไป
บอก
ไปข้างหน้าอีกไป
อันนี้ครับถุงถุง
ไปหาหาหาใหม่หน่อยนะ
ยกไก่ชิ
นี่ไม่ไหม
อะไรอะไร
โคมีถุงขยะ
ผมตันเอา
เอาไปไปหลายๆคนไป
ถุงขยะ
ไปบอกว่าดึงออกเขียวๆนะฝาดฝาดแล้วเราไปคือเรา
ไปไล่เงาๆเลย
ไปเข้าไปเงียบๆ
นี่ไล่มาไล่มาก็
เงียบ
ไปแห้งเนี้ย เอ
ไฟข้างหลัง
เอาไม่เอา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  เออโอเคโอเค
จวดเลยบ่
โตโตโต
มาได้บ่
ดึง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 เลียดเลียดไปทั้งนั้นแหละ
เออ
นะ
บิดซ้ายบิดขวา ดึงไปขวาดึงไปซ้าย
งบ ไว้เวียงงบลงลึกๆนั่นอยู่หันละอยู่เขานี่แหละงบลงลึกๆ
ดึงแหลอยเลย
เออดึงเอียงมาทางนี้แหละเจ้า
โอ้ไพ่อยู่ไม่เป็นไรหรอก ไพ่อยู่ไหน
โอ้ยเหียดีอยู่ คือตัวอะไร
ประมาณ โอ้โหดีครับ
ไม่อยู่อ่ะ
ดูดูดู ดูดู
งบลงลึกๆงบลงลึกๆเอียงเอียงเอียงไปก็ได้ งบมาอีก นั่นละอยู่นี่ละ
เอา
หางปลานิลละนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ละหางปลานิลได้ละนี่ ยกเลย
โอเคบ่ได้ไลฟ์สดดูพี่ โอ้
โอ้ยบ่แม่น
โอ้ ปลานิลปลานิลตัวหนึ่ง
ปลานิลก็มี
ปลาขาวหน่อยสองตัว
เอามาล้างเอามาล้างมันบ่ออกดอก
ลากใส่ก็ได้เหรอ
เอามาล้าง
มาสิดึงหางแห เอา เอาถิ่มลงเลย ลูกถิ่มลง เดี๋ยวโยนโยนเสียกกันให้โต โยนเสียก
มันนอกน้ำพญานิงจับขึ้นมาสามตัวไง
โยนเสียก ดึงเอา ดึงเอาลูกมา
ไปดึงออกมากัน
ได้เลยฮะ
เอา
เอามุมมุมได้มุมมุมได้ ได้บ่
ได้
หลังคนนึงพ่อเองแค่มันเงา
ฟังนี่ดู
เออ
วันนี้มีใส่หลายๆ
ไซส์วันนี้ไซโล ไม่ได้เก่งแต่น้องมาจากนะครับพี่น้อง
ตลาดก็เก่งเลย สิเอาจักโลดิ
อยู่ในจงในจานเลยเขาบอก
ในตลาด
อีกข้องข้ออีกไก่บ่
โอ้ยคุณฮอด
ไกล
เอาเอาหอดพุ่นแล้วเฮา
กล้อง ว่าไป
เง่าเลยล่ะ
ไปเห็นตกปลาค่อยเอาแหลง
โอ้ยตอนนั้นมันหนี ยังอยู่นี่นะ
เอา
เอา
เบอร์สี่กับหาตัวนะ
เป็นไงไพ่จ่วยจ่วย
ปลาขึ้นมาหมดทีนี้
เมื่อกี้สามบ่ครับเมื่อกี้ไม่ได้ไล่นะ
เออกะยามันมันก็หลุดมันก็มีหลุดเนี่ยแหละ
ครับ คอยไล่คนเดียวนั่นได้สาม
มึงแค่กระดิกนิ้วนะ
โอ้ยซ้ำนั่นตัวดีตัวว่าตีนต้องน้ำอะ
เออก็ยกยก
ก็เปลี่ยนเปลี่ยนหน้าที่นะ
ก็ดีนะนี่
ว่าคิดไปแล้วคิดไปแล้วกูว่าหนากระโดดเลย
เฮ้ยมึงคุ้มตัวโตจริงๆถ้ามึงไม่โดดมันใครจะจับ
เนี่ย
โอ้ต้องเฮ็ดปลาราดพริกให้มันกินเด้อนิ่งๆๆจัง
โอ้คนหนักเลยวะ
ไว้ไว้
เอ้า
โคตรหนักเบื้องหางเบื้องหาง
มาจั่งใดครับ โอ้หางแดงจึ่งครึ่งเลย
แดงๆนี่มีไฟครับ
เบื้องหางพี่เบื้องหางโอ้โคตรหนักเลยวะไป
บ่ต่ำกว่าสามโล
ช่วยกันช่วยกัน
ยกบ่ขึ้นโอ้ขี้ตม
ปลาไปใส่เบิด
มีตัวเดียว
มีตัวเดียว
โอ้
เอ้าอิหยังวะว่างหันคือไพ่จวดจวดมาบักหลาย
รุ่นแล้วมันติ
ว่ามันมันเบียดฟังเลย
มันติดตมติดตม
เออ
ปลาทุกปลาบักหลายได้แลนมากเมื่อกี้
เอาไหมเอาไหม บ่แม่นมันแล่นย้อนบ่
โอ้ยยังว่ามันโผล่หัวขึ้นมา
บ่มีย้อนในตัวเลยนะเมื่อกี้นี่
มันมันเป็นพื้นแบบไหนนี่
โผล่หัว
เพิ่น
มันหินวะ
ขี้เล่นเลยล่ะ
ติดตมต้องรอดได้ยังนะ
ผมว่ามึง
มัน
เข้าไงวะ
บ่ปลาปลานิลมันนอนตัว
เพื่อนน้ำขึ้นมา
มีแรงมา โอ้มีปลาแรงมา
ผมเขาแค่แล้ว
เอาละบ่
อืม โอ้ยมันหลายเลย เป็นมาหายเลย โอ้แข็งวะ
เอาลง
มิด
เอาว่าคือบ่มีปลาแล่นเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวนิ่งๆด้วยนิ่งๆด้วยมันต่ำปะ
เอาดิ
อย่าว่าคัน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 มึงมาเรียนแสดงว่า
ทำปะ
มันแล่นขึ้นเทิงหัวปลา
มันนี่เขายับไปเรื่อยอะไต่พลาดเหมือนเท่ากัน
เอามันแหของ แหของใหม่
แค่ของ
ยังแต่เราไม่ไป
เออ
ตัวตัวจับปะ ตัวจับปะ ดึงเลยตัวตัว
อ่ะ ไม่ยังหรอกเปิดเปิดมันตูนบ่ทันนี่มาน้ำมู
มันบ่ต่ำมันวะมันไปไสวะ
ตูนท่านได้มาน้ำมูมันก็มีเนาะมันก็ บ่ต่ำถ้ามันไล่ไปใส่หมองแข็งๆนี่ม้วน มีตัวอยู่ติ เดี๋ยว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 เอาดึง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 เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปมุด
ของไม่ก่อน
ดึงไปดึงไปตัวมันอ้าวตัวพี่จะมาลง
มีไส้มีไส้
มามามา ลงไปลงไป
มีสองโลอ่ะ
เออมีเหอะมีเหอะเอาเอาหัวหัวมา
เออลงละ
ไป
ได้แล้วได้แล้ว
อันอยู่ในเพาจบ ยังรถไม่ยังต่ำอยู่ในเผาเนาะเผามันเลิกอยู่ นั่นแหละ
โอ้ย
ว่ามันเป็นคนเห่าดู
อ๋อปลายันย้อน
นี่แหละครับนี่แหละครับโอ้โห
ว่าเนี่ย
บ่ บ่มันเป็นคนเห่า
บ่หมัน
ขนาด
มีสิบ
หรือเปล่าวะ
ป่าป่าบ่ดิน
บ่หมันหรือเปล่าวะ
ซีครับซี
เออ
ขนาดป่าบ่ดิน
เอายกแขนหน่อยนาย
ซีครับ
มันเป็นคนเห่า
นี่
ซีคือหา
ห้าห้าห้า
หาครับผม
ห้าตัวครับโอ้มีสิบโล
ผมว่าเสียว มันเป็นคนเห่าขนาดป่าบ่ดิน
บ่หมันบ่หมันค่ะบ่หมัน
มีสิบโลเว้ย เสียน ไม่นำมันก่อนเสียนไม่นำก่อน
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าเสียนน้ำเปล่าข้ามได้ตัวเดียวก็เมื่อกี้นี่
ปลาแตก
เออเจอ
เยี่ยน
โคราชเข้าไปครับหาตัว
เยี่ยนนั่นคล้องเสือแถบครับ
ของสัตว์แทดอยู่ใส่นอวันนี้พ่อคอย
บ้านไว้เอง
มันเป็นลักป่าสา
เอะบอก
มีสิบ๊โล
โอ้ยตายเอาลงเอาถิ่นมาไปนะ
ไหนไหนยกยกยก
ไปไปซะ
มันหลายอยู่เด้พี่
ยังมามันไหลไหม
ปล่อยปล่อยปล่อยไปปล่อยไป
เอาเอาไปจักตัวสองตัวให้พ่อใหญ่นายกับพ่อน่ะ
ปล่อยปล่อยปลาไม่ไม่ไม่น่าได้คืนสู่ธรรมชาติอะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
นิ่งน้องหานครับเมื่อกี้นี่ เอาตีนลงไปค้นน้ำสามบาทปลาฟูขึ้นมาสามตัวเห็นกับตาเลยเมื่อกี้นี่ครับ
เหี่ยวเหี่ยวกินตีน
จักมีมนต์หรือตีนเหม็นหรืออะไรบัว สามตัวเมื่อกี้นี่ตาย ตายคาตีนเลยเอา ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อพี่น้อง เห็นกับตาเลย
จะถ่าย
ตีนวนน้ำสามเทื่อไปโอ้โห
ถ่ายคลิปเลย
ขึ้นมากับตีนเลยนะ เห็นกับตาเลยเมื่อกี้นี่
เงากับตีนเห็นกับตา
สามตัว
เอาเลยเนี่ย
ได้ได้ได้ยกขึ้น
นั่นนี่
นั่นนั่นนั่น
นั่นนั่นนั่น
โอ้โหเรา
มีแล้วมีแล้ว ไอ้ตัวตัวรอบหลังมึงไปเด้อ
เอา เอา
โอ้นั่นมีแล้ว
เอาไอ้หนิงเห่าองดู
ว่าผมเมื่อยแล้วไม่เอาอยู่
มีตัวมีตัวน่ะมีไซส์น่ะเห็น
เนี่ยเลย
ใส่อะไม่รู้ใส่ไหน
ไหมเนี่ย
มันเข้าตั้งแต่เจ้าไรหอดซื้อโค้ง
นี่
เดี๋ยว
จริงดิ
เนี่ย
เฮ้ยอู้ตอม
เออ
ออกวะเนี่ย
บ่บ่บ่
ก็มันอยู่ในแหก็บอก
เดี๋ยว
แฮดีแฮดีวันนี้แฮดี
เดี๋ยวค่าเดี๋ยวค่าโอ้ยเหียพันหนึ่งเนาะค่าส่งสามพันอะ เนี่ยสิบศอกกับศอกก็ศอกก็ร้อยพันหนึ่ง
โอ้มันความดีป่ะ
ค่าส่งมาจากไทยสามพันงบวันนี้มีสี่พันนั่นเนี่ย
เกินแล้วเกินแล้ว
เกินแล้วไหม
โอ้ตีเถอะ
อุ้ย
ให้มันออกนะปะออกออกตัวนี้ออก
ออกเหรอ
มันตีเถอะไง
ออกกับปัน
เอาเอาว่าเมียงมันตัวอยู่นอนพอกับมีน่ะ
ตัวที่ออกกับปันให้เด้อต้อง โอ้โห อุ้ย
หลายตัวเลย
อุ้ย มีสิบอ่ะ อุ้ย
โอ้มันเป็นน้ำบูฮาโอ้รถกับมี
เอา
โอ้เป็นแต่ไปไล่ปลายแล้ว
โอ้โห
ต้องไปไล่กับซ้ำเหนียวทั้งไล่ทั้งห้าวเอาผู้เดียวเอาคนผู้เดียว
เออ เออเนาะ
เสียออฟดิ
เออ ทั้งไรทั้งเอาขึ้นเอา สองท่อกูจีเนี่ย
ปลานิลสามตัวปลาขาวสองตัว
สิบโลโอ้
ปลานิลสี่ ปลาขาวสี่ ขาวสี่
มือละสิบโลครับ
ว่าดู ว่ายังนี่คือต้องต้องนี่
ไหนดูดิจาน
ฮะ
เอาคุยสิ
เราค่อยไปเนี่ย
คุยแมวคุยแมว
ตัวแม่คุยตัวแม่
มี
เอาปลาเสียบอย่างเดียว
ขนาดออกไปประมาณสักเครื่องนึงเขาเครื่องนึงเลยตรงนี้นะ
กูติดต่อแม่ค้าไว้แล้ว
ไปแรงเครื่องลงมาป่าก่อน
ฟังหมดนะ เขาไปดักอัน
มันมีหมองน้ำไหลมันอยู่หมองใต้สะพาน
แล้วมันซ้อน้ำ
อืม
ดักก้อนนั่น
แล้วเขาไปตักหมองเขาไปเจอที่เนี่ย
โค้ง ถ้าว่าตัวหันมี มีหินอยู่ฟัง
โอ้มันละปานินนี่ดีเนาะ
นี่
บ่แม่นเขา นี่บ่จักจักรพรรดิญี่ปุ่นเอาไปฝากไทยกับบ่แม่นขุดน้ำพองน้ำมัน
เออเอาป่า
บอกมันก็บ่ได้คนจะคน มันปั้นอยู่กันนี่แหละรถ
อ๋อมันสามารถอยู่น้ำจืดได้
พันนี่ละพันสีเดียวกันเลย
พัน หางแดง
แต่ว่าไทยไปพัฒนาเนี่ยงามเนี่ย
โอ้บางเงินเป็นตอนอยู่คลองน้ำ
เอามาปั้นเอาไว้ เป็นสุด
คนมาทุกคน อารัธนานังธัมมังอารัธนานัง สังฆังอารัธนังมุมะอะ พุทธะพี่น้อง
นี่หอตา
โอ้คนหยังเอาลูกเดียวหันหาลูกมันลงดีๆนั่นน่ะไอ้นี้
เฮ้ย นิ่งนิ่ง
ผมเนี่ยมันมากความเงียบมันหลุดความเงียบ
อุ้ยฟังนั่น
มันมาหลุดความเงียบ ยังมันติดมันติดติดเถอะเฮ้ยติดตาไว้เนี่ย
ฟังนั่นติดเนี่ย
มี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 ตัวมีตัว
ไพ่อยู่
ป่าเอาไฟลงไปมันกินเนี่ย
นั่นก็ไม่เชื่อ
ติดติดต้องติด
เออเออ
ไล่กูไปไล่กูขึ้นมาสิ
ไปแล้วไปสองตัวสองตัวเรากิน
มันมันมี ตัวแปรแค่ อย่างเดียวนะ
ถ้าบ่ได้ถ้าบ่ได้รอบนี้
เออเออ
ถ้าบ่ได้รอบนี้
มีตัวแปรมีตัวแปรแค่เดียวเพราะว่า กูกูคนเดิมกูยังคนเดิมอยู่ มี มีตัวแปรแค่อย่างเดียว
ไอ้ตัวเก้าแต่ว่ามาอยู่ดิ
ตำบ่ตำแหน่งเดิมทุกอย่างเยอะ
เออเออ
ไอ้ตัวเก้าแต่ว่ามาอยู่ดิ
ตำตำแหน่ง
ตำแหน่งผิด
ออฟบ้านบ้านหนองแวงครับ
โอ้ตั้งใจไรเนี่ย
ออฟบ้านหนองแวงครับศูนย์แต้มพี่น้อง
อันนี้ไปเบิ้งเรื่องจักรอบมึงนะ
ไปดักเลยเดี๋ยวผมจะไล่ย้อนไป เลื่อนเลื่อนไล่ย้อนกลับมา
โอ้
ออฟบ้านหนองแวงครับเอาโชว์แหหน่อยไอ้น้องโชว์แหพี่ดูหน่อยครับ
อาดเป้าสะอาด
ตำแหน่งตำแหน่งเดียว
ตำแหน่งผิดตำแหน่งเดียวเลย
ให้ดึงแหก็ได้ตัวเดียวครับ
ไม่ได้ปลา
สุดยอด ออฟบ้านหนองแวงครับได้ครับถุงปลาถุงปลาครับ ทุกคนถุงปลา มีอย่างน้อยห้าห้าสิบโล
แต่มันกัดได้สองตัว
ถุงปลานะ
โอ้เบิ่งนี่ไข่จ่วยๆอยู่นี่
เออเอาตรงนี้ก่อนดีกว่า เอ้ยโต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 ไปจับ
มันก็เรียนเห็นเห็นอยู่มุมมันอยู่มุมอยู่แล้ว
โตโต เอาเอานี่เอานี่เอาตรงนี้เนาะ
เอาไปจะจ่อเนี่ย
เออ
ใกล้ๆ
ว่าที่
เดี๋ยว
บ่นี่แม่ไพ่นี่
เอานี่เอาไม่ใช่ต้อม
ปลา
นี่เลยนะ
ก็แล้วขนาดแต่เขายังเห็นเร็วจริงนี่
เว้ย ฟ้าฟ้าเขาแหเดียนเดียนเลย
เออเห็นเห็นเร็วจริงนี่
เห็นหางมาเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
เออ เล่นหลอดบ่
โอ้ยมันหายตัวได้
แหขาดแล้วบ่พี่
เอ็นี่ตัวถูก
ก็คือตัวน้อยล่ะว่าถึงตัวเมื่อกี้
แต่ว่าตัว
ตัวเดียวปล่อยล่ะ
ตัวที่ หลุดเท่าแหนั่น
เนาะที่ปิ้นอยู่ว่าตัวใหญ่
บอกก็ซ้ำกันกับหมูน่ะ
ปลานิ่นบ่ตัวนี้
ตัวนั้น
เออมันปิ้นไปใช่นะ
ซ้ำกันกับตัวนี้
โดดดึ๊บเทียเดียว
มันก็บ่ตึกบ่ตักอย่างเงี้ยครับ
จริงๆก็
จริงๆมันต้องมีตัวหนึงหรือสองตัว
แหเขากับเผาเขานี่ไม่สามารถเอาปลาขนาดนี้ได้นะแต่ว่าด้วยความที่ว่า
เอาศูนย์แต้มอีกแล้ว
โอ้เอาปลาหนองแวงครับ
เห็นบ่
เอาปลาหนองแวงครับพี่น้อง
ปลาแล่นออกเห็นเห็น
บนนาเสียก็ต้องเสียเมื่อกี้นี่ครับ
ปลาแล่น
บ่แม่นเจ้าของไรตัวนี้
บ่มีบ่มี
โชว์แหดูน้อง โชว์แหดู
ศูนย์แต้ม
โอ้
เลี้ยนเขาเห็น
ไป
สุดยอดเลย
ถือไปฮะพี่อันได้ใช้ประโยชน์
ซื้อมุมไป
กูดำเงยน้ำมากู
ปลาหายตัวได้ปะ
ปลาเขาแห
ไอเรื่องนี้มันว่าเป็นเรื่องที่น่าจะเป็นเรื่องรอดอีกนะนี่
เห็นเห็นเร็วจริงนี่
ครับก็จบทริปแล้วครับทุกคนวันนี้มาดูผลงาน แม่วันนี้คือเอาใจตลอดกูแต่ว่า <laughs> โอ้ ไล่กูกันไล่ แก้ให้กูแก้อีกดูนี่ มาดูผลงานนะครับวันนี้กับทีมงาน กระสัง เอฟ ซี อินเตอร์แฟนต้องบังแสงบังแสงนี่นะ บังแสงอ่าถอยถอยโอเคครับทีมงาน โตโตหัวใหญ่ครับ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ต่อมโคราชหนิงหนองหานครับ ครับบันแวงครับหมู่หมานมือนี้หมาน มือนี้จักแต้มจักแต้ม
สองแต้ม
สองสี่หกแปดสิบสอง
สิบเก้าแต้ม
โอ้เก้าแต้มครับ มีอย่างน้อย
ตัวใกล้ครับ
ห้าสิบนะห้าสิบห้าสิบถึงถึงถึงเนาะห้าสิบกิโลถึงเนาะ
ไปยังไปยังปลานิลหางแดง
โอ้ดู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 
โอ้ยบอยนะ
ครับ
ไม่ไกลนะเออตัวนี้ตาใสอยู่นะ
โอ้
เอาเอาเอาล่องล่องเลยแต่มันลงน้ำไม่ต้อง
ฟื้นฟื้นเมื่อกี้
เอาบ่เอาใส่ตะกร้าลงน้ำ
มันได้น้ำ
ไม่เมื่อกี้ฟื้นเนี่ย
นี่ล่ะมันได้น้ำแล้วมันดีดตับ
เอาตะไคร้
เออฟื้นฟื้นฟื้น
ตับอยู่หั่น
มีตะไคร้เป็นไง
ตัวนี้
ยอด
เกือบโล น่าจะโลนึง
ตีนมัน
ครับก็เดี๋ยว ฝากติดตามแก๊งกระสัง เอฟ ซี ด้วยนะครับ คอนเทนต์ดีๆเดี๋ยวเราจะมีให้
ตื่นมาตื่นมา
หากินในญี่ปุ่นอะไรทำได้อะไรกินได้อะไรกินไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะนำเสนอในรูปแบบของเรานะครับกระสัง เอฟ ซี เอา
เอาโยนลงนี่ตะไคร้เลย
อย่าลืมติดตามนะครับ
เอาลงนี่ตะไคร้เขาลงน้ำเลย
ช่องกระสัง channel
โอ้ยมาขาดหรอกปลาตัวนี้นี่ มา
มาดูปลารวมครับปลารวมวันนี้ ผลงานวันนี้ปลารวม ทั้งหมด เฮ้ยจาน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 มันไม่ตายป่ะ
ได้น้ำแล้ว
ไอ้จานจับไว้นะ
โอ้ยอย่าโยนนี่
เบาๆเลย
โอ้ย นี่อย่างกันได้โยน
โอ้ปลารวมวันนี้ครับ โอ้ นี่ก็ เอฟ ซี คนไหนสนใจก็
ตักเชือกเข้ามา ครับ
F F เลยนะครับ F F แล้วก็พิมพ์ว่า
ไปแล้วไปแล้ว เอาหามมัน มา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 น้ำไหนพี่
F เลยครับ F เลยนะพอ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 ตรงนี้ตรงนี้พอน้องพอ
ยาแล้วขาดล่างเรียบร้อย
พอพอน้อง อย่าเสียงอย่าเสียง โอ้ดูหน้าทีมงานครับทีมงาน โอ้แน่นอนทีมงานชุดนี้ไม่พลาดครับหลังจากที่เราล่าปลากระเบนกันมาก็
เขาตีเขาตีเอา
ครั้งนี้
เรียกมันออกก่อนนั่นว่านี่ตอน
เดี๋ยวเอาเมือกมันออก